บุคคลศักดิ์สิทธิ์ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่วัด สามีภรรยาที่มีใจเดียวเกื้อกูลกัน พ่อแม่ดีๆ ลูกที่กตัญญูมีศีลมีสัตย์ก็เป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์แก่กันได้ บุคคลศักดิ์สิทธิ์ชนิดที่ให้อะไรไป และชีวิตดีขึ้นทันตา อาจเป็นคนที่บ้าน เหตุที่เป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ทำบุญด้วยแล้วเจริญมาก ก็เพราะจิตที่ผ่องแผ้วจากมลทินนั้น เป็นความสว่าง เป็นสภาพธรรมอันอำไพ พระพุทธเจ้าเปรียบไว้ว่า เหมือนดินดี หว่านพืชลงไปก็เจริญงอกงามได้หมด อย่างไรก็ตาม บุคคลศักดิ์สิทธิ์ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่วัด ไม่ว่าเป็นใคร ถ้าได้ปฏิบัติเพื่อออกจากบ่วงกิเลส ก็กลายเป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ สามีภรรยาที่มีใจเดียวเกื้อกูลกัน ก็เป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ของกันและกันได้ พ่อแม่ดีๆ ก็เป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ของลูกได้ และแม้ลูกที่กตัญญูรู้คุณ มีศีลมีสัตย์ ก็เป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ของพ่อแม่ได้ เป็นดินดีให้แต่ละฝ่ายหว่านพืช และเห็นความเจริญงอกงามทันตาได้ ขอให้สังเกตว่าจะเป็นครอบครัวไหนก็ตาม ที่รักใคร่กลมเกลียว จะเปล่งประกายความสุข สัมผัสแล้วรู้สึกถึงความสว่างบางอย่าง ที่กระจายตัวเป็นวงกว้าง เข้าใกล้แล้วพลอยเป็นสุขตามไปด้วยง่ายๆ ลองเอาเด็กบ้านแตกไปมองครอบครัวที่อบอุ่น คุณจะเห็นเด็กทำตาละห้อย ไม่ต้องเดาก็รู้ว่า ก็อยากมีครอบครัวดีๆแบบนี้บ้าง ก็ชีวิตดีๆที่ใครก็อยากมีกัน อยู่ๆลอยลมมาจากชาติก่อนหรือเปล่า ข้อเท็จจริงคือ พวกเรามีบุญเก่าเพียงพอที่จะทำอะไรให้ดีขึ้นกับทุกคน ไม่ว่าสภาพปัจจุบันจะเป็นอย่างไรก็ตาม เมื่อใดคิดจะทำอะไรให้ดีขึ้น ช่วยกันประคับประคองใจกันและกัน ให้ห่างกิเลส ห่างความอยากทะเลาะ ห่างความกระสันอยากนอกใจ เมื่อนั้น ต่างเริ่มเป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ของกันและกันแล้ว ปรนนิบัติพัดวีนวดเฟ้น หรือทำอะไรให้อีกฝ่ายมีความสุข ก็นับเป็นการทำบุญกับบุคคลศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น หากอยู่ด้วยกัน แล้วเกิดประสบการณ์ คลื่นสมองช้าลง ไม่ว้าวุ่น สงบใจ เป็นสุขเย็น หรือเห็นออร่าอันสว่างจ้าทางความรักความปรองดองได้ด้วยตาเปล่า ก็ขอให้รู้ว่านั่นแหละ หลักฐานของความเจริญ อันเกิดจากการมีกันและกัน เป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ให้ทำบุญด้วยกันทุกวัน